สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับจะมาแนะนำชุด kit 66 ชัก 3 ใส่ฟีโน่มีโอนูโวตัวเก่านะครับ ตัวนี้เป็นเสื้อฝาแต่งแบบ 4 วาล์วนะครับ เป็นลูก 66 มิล ของเดิมถ้าติดรถก็จะเป็นไซส์ standard ก็อยู่ที่ 50 มิลนะครับ ตัวนี้ก็ 66 ก็ใหญ่ขึ้นมา 10 กว่ามิลนะครับ ประมาณ 16 มิล ก็เป็นลูก CBR นะครับ ตัวนี้ลูกค้าชุดนี้ก็ลูกค้าสั่งแค่ตัวเสื้อแล้วก็ฝาสูบนะครับ เขามีข้อเหวี่ยงอยู่แล้วนะครับ เป็นลูก 66 เป็นลูก CBR นะครับ แล้วก็ปาดหลบชัก 3 หลบ 4 วาล์วเสื้อเป็นเสื้อแต่ง ตัวนี้ลูก 66 นะครับ ปอกประมาณ 69.5 มิลนะครับ ก็เป็นแบบคว้านปล่อยตก ถ้าลูกค้าจะไปใส่ลูก 66 ในรถฟีโน่มีโอต้องคว้านแข้งใส่นะครับ ใส่แข้งเดิมไม่ได้ คว้านก็ประมาณ 70 มิลโดยประมาณนะครับ ฝาเป็นฝา4 วาล์วตรงรุ่นนะครับ ใช้ระยะของตัวท่อองศาของท่อเหมือนเดิมนะครับ ก็สามารถใช้ท่อเสียแบบรถ 2 วาล์วได้เลยนะครับ ฝาตรงรุ่นกดขอบ 66 ตัวนี้รู port ก็ยังเป็นรูเดิมที่ติดมาจากโรงงานอยู่นะครับรูคอรีดเราใช้รูฝั่งนี้นะครับ คู่นี้ 2 รูนี้ ใช้กับคอรีดเดิมได้นะครับ แต่เราก็ต้องเปิด port ให้มันรับกันทั้งตัวฝาสูบแล้วก็ตัวคอรีดนะครับ ตัวนี้เราเซตหลังวาล์วไปให้ลูกค้าเรียบร้อย ทั้ง ID แล้วก็ตัวไอเสีย ตัวนี้ก็จะเซตค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าพื้นที่หลังฝาเนี่ยเขาแคบมาก ใส่ชัก 3 ลูกค้าไปใส่ชัก 3 ก้านเดิม ลูก CB มันต่ำกว่าลูกเดิมของฟีโน่มีโออยู่ประมาณ 2 มิลกว่าๆนะครับ เมื่อใส่ไปลูกก็จะขึ้นพอดี โดยที่ใช้แค่กระดาษแผ่นเดียวตัวนี้ แล้วก็ไปตัดกระดาษออกเพื่อให้ใส่ปอกเข้าไปได้นะครับ แล้วก็มีประเก็นฝาทองแดง อันนี้เป็นแหวนสลักกิ๊บล็อก สลักก็สลักเท่ากับก้านเดิมไม่ต้องสวมบูทนะครับ แล้วก็แคม เฟืองบิดแคมกับวาล์วนะครับ ลูกปืนนะครับ แล้วก็มีหัวเทียนยาว แล้วก็น็อตขันฝาสูบ มีแหวนทองแดงให้ไปเพิ่ม แล้วก็แหวนรองสปริงสแตนเลสนะครับ สปริงก็อยู่นี่ แล้วก็กระเดื่องวาล์วก็จะแยกไอดีเสียชัดเจนนะครับ หน้าตาก็จะต่างกันเยอะ แล้วก็มีรีเทนเนอร์แผ่นปิดแกนกระเดื่อง แล้วก็ฝาปิดตัวตั้งวาล์วนะครับ ครบชุด ชุดนี้ปกติจะอยู่ที่ 6,500 นะครับ ผมจัดโปรเฉพาะเดือนมีนานะครับ ช่วงปลายเดือนนี้ จัดโปรรวมเฟืองบิดแคมเนี่ย รวมเซ็ตหลังวาล์วนะครับ ได้ของตามที่แจ้งไปราคาอยู่ 6,200 บาทนะครับ ได้ของตามนี้เลย ซื้อขาดไม่มีสับไม่มีส่งมาทำนะครับ สั่งทำมัดจำ 1,000 รอของ ทำ2ถึง3วัน แล้วแต่ช่วงงานเยอะงานน้อยนะครับ ท่านใดสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ Facebook Pethmotor นะครับ